มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาตอนดึกมาตอนดึก เยตา กิจวัตรประจำวันของเยตา ดูทีวีแล้วก็กินได้นะ กิน กินมะม่วงกินมะม่วงวันนี้อ้าย มามามาเว้ยเยตาโชว์ยังไงอะ โชว์ไม่ได้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู นี่ เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยเห็น <laughs> เดี๋ยวเห็นขาอ่อนเยตา <laughs> โชว์มะม่วงไม่ได้โชว์ขาอ่อนนะ <laughs> ขาอ่อน <laughs> เดี๋ยวลดเสียงทีวีก่อนดูทีวี นั่งดูทีวี กิจวัตรประจำวันแต่ก่อนแต่ก่อนอยู่กับลูกชายกิจวัตรประจำวันก็กินมะม่วง กินมะม่วงตอนกลางคืน กินมะม่วงกินเอ่อกินอะไรอ่ะกินส้มตำหรือว่าบางทีก็กินในนั่นมะขาม ตอนดึกตอนดึก <laughs> มีรอบดึกรอบดึก มามามา ไง ตาสว่างเลย <laughs> ไงแซ่บแซ่บแซ่บ อืม กินมะม่วงในห้องนอนดูทีวี ใส่ปลาร้าใส่พริกผงใส่น้ำตาลผงชูรสหอมหอมแดง อืม ว่า สุดยอด ไม่ได้ปอกส้มโอมาด้วย <laughs> คุยเรื่องปอกส้มโอจมกระนุย <laughs> ได้ยินไหมคอมเมนต์คอมเมนต์โอ้ย เลอะที่นอนเยตาหมดเลย ไม่ไม่ตาหรอกเยตารองรองไอ้นั่นไว้ รองเอาผ้ามารองไว้ <laughs> เยตารู้ว่าเป็นยังไงเตรียมพร้อม กินมันต้องเลอะเอาผ้าปูไว้ เยตามีอะไรจะมาเล่าคำคำให้ฟัง คำคำให้ฟัง ปอกส้มโอ มีเพื่อนคนหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งเขา เมื่อคลิปที่พาไปเก็บส้มโอเนาะ พาไปเก็บส้มโอแล้วก็ มีเพื่อนคนหนึ่งเขาเม้นเม้นมาบอกว่า แกะส้มโอให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย อะไรนะยายตาจำไม่ค่อยว่าแกะแกะนี่แหละไอ้แกะแกะของยายตาน่ะเข้าใจผิดไปเป็น <laughs> ไปเป็นว่า อะไรนะถ่ายแกะให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้นะยายตาเข้าใจไปเป็นอย่างนั้นเข้าใจไปเป็นอย่างนั้นนะถ่ายแกะให้ดูหน่อยยายตาก็เลยตอบไปว่า <laughs> แกะไม่มีแล้วจ้าตอนนี้ยายตาอยู่ที่เมืองไทยแล้วว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> พอมาอ่านดูพอมาอ่านดูตอนหลังอีกเฮ้ยมันไม่ใช่นี่ว่า <laughs> ก็บอกว่าให้แกะส้มโอให้ดูหน่อย โอ้ยยายตาชนบทเอ้ยชนบทจริงๆเนาะอืม อืม อร่อยอร่อยเพื่อนๆส้มตำถาดใหญ่ๆเดี๋ยวก่อนนะ เพราะตอนนี้ยายตามีของโชว์อยู่เยอะ <laughs> เดี๋ยววันไหนไม่มีอะไรโชว์ก็โชว์ส้มตำถาดใหญ่ๆ เพื่อนๆ อืมอืม เดี๋ยวไม่อะไรโชว์อืม สวยแล้วสวยแล้ว อืม มามาเพื่อนเพื่อนอร่อย เพื่อนเพื่อนที่อยู่เมืองนอกเอ้ยอยากสิท่าอยากสิท่า กินโชว์ยายตานะเลยยายตายายตาจะกินโชว์มา อืม
ตั้งแต่รู้ว่ามังระได้รับสมบัติจากมังโลดพี่ชายที่ตายเมื่อปีที่แล้ว
อืม อืม
ก็มังระ
อื
เอกกรุงศรีอยุธยาเมื่อคราวที่แล้ว
ม อืม
เช่นหลามในแผ่นดิน
อืม
ไปโดนราช
ครับ
ใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายตาจะปลูกกระเทียมเอ้ยไม่ใช่หอม ต้นหอม
ในใจว่าพ่อต้องมาตายในแผ่นดินของเรา
อืม
คิดยังไงกัน กรุงศรีอยุธยา
อืม ไม่ไม่อะไรหรอก มะม่วงกินไปแล้วล่ะเมื่อกี้มีส้มโอด้วยแหละ <laughs> แต่มันหมดแล้วส้มโอกินไปกินมา นึกถึงถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า โอ้ย โอ้ย ดึงชิดชูก็ดึงยากเอาแค่นี้แหละขาดขาด <laughs> ไม่แขนไม่แขน ทางป่า อ้าวมีเพื่อนๆคนหนึ่งเขาถามบอกว่าให้ถ่ายให้ยาวๆหน่อย เยตา <laughs> บ้านเนาะเยตาเนาะ พอได้โทรศัพท์ ที่ใหม่ถ่ายคลิปได้ยาว ก็ไม่มีเน็ตไม่ดีตอนอยู่เมืองนอกโทรศัพท์โลโล ถ่ายถ่ายได้ไม่ยาวเอ้ยไม่มีอะไรพอดีเลยเนาะเพื่อนๆเนาะเออ <laughs> พออยู่นู่น โทรศัพท์ไม่ดี โทรศัพท์ไม่ดีหน้าจะได้สวยนะพอมาได้โทรศัพท์ดีนะมันเริ่มมันเริ่มไปแล้วมันโดนแดด <laughs> จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆมา มาทักทาย คิดถึงคิดถึงไม่ได้มาคุยกันนานเนาะ มัวแต่ทำงาน <laughs> มัวแต่ขยัน <laughs> ขยันขยันแค่โชว์นะมั้ง ทำได้แค่ห้านาทีนั่นแหละสิบนาทีนั่นแหละที่ถ่ายวิดีโอแล้วก็หยุด <laughs> ทำโชว์ทำโชว์ จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงได้เจอกันใหม่เนาะ
ของรู้เนี่ย